สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือน ว้าว แป๊บแป๊บก็ครึ่งปีกันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น part ครึ่งปีหลังกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงรายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มหัวใจบันทึกคลิป เม้นหรือกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ รวมถึงนะคะ ถ้าคุณเห็นช่องทางไหนนะคะแวบนี้หลายๆช่องทางนะคะ ก็สะดวกช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่หมอกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่าเดือน 7 กรกฎานี้จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ มาจ้า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์เนาะ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะว่าเดือนกรกฎานี้ดวงของคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการแรนดอมสุ่มเนาะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไง ก็เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ อย่าแบบโอ้โหมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะตึงเครียดกันไปกันใหญ่นะคะ รับชมและมีวิจารณญาณค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงประจำเดือนกรกฎาคมดวงประจำเดือนกรกฎาคมได้แก่ปุ๊บว้าวสี่ไม้เท้า หวานเจี๊ยบเปาะอู้10ไม้เท้า เปาะโอ้ดี love สามไม้เท้าเปาะโอ้ Queen Sword ขออนุญาตนิดนึงจัดกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้สายตาเอียงเอียงสายตาอาจารย์เอียงเอียงอย่ากดกันนะ อย่าว่ากันนะ โอเคค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป7คะแนน และที่สำคัญนะคะ ถ้าไพ่ชุดนี้ได้7คะแนนคุณจะได้ Queen of the Week นะคะ ว้าว ถ้าไพ่ตัวนี้ออกมา subject ที่ดีๆนะ จะให้ 8-9 คะแนนเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าประโยคนี้ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะว่า lucky in game lucky in love หรือถ้าง่ายๆภาษาไทยได้ดีทั้งรักได้ดีทั้งงาน โอ้โห หรือว่าพิมพ์มาได้เลยค่ะว่าการงานความรักดีเวอร์ ตรงๆคำเดียว it it จะแม่จ้ะ it จะพ่อจ้ะ it คำเดียวเลยจ้ะ เพราะว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อย่างแรก lucky in game นะคะ10ไม้เท้า Queen Sword ทำอะไรก็มีแต่ชื่อเสียงเงินทอง เกียรติยศทำอะไรก็มีกับคนสายอวยสายเปย์สายดูแล สายเกื้อกูล รวมถึงไปคุยเจรจาต่อรองอะไรก็สำเร็จโอ้โหไปด้วยดีแบบฟันตรงๆจ้า และยังไม่พอนะคะ Lucky in Love คุณมันติดไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่ The Love สี่ไม้เท้าคือครอบครัว happy ending มีแต่ความสุขและสมหวัง รวมถึงไพ่ The Love ใครที่เกิดวันจันทร์และมีคำว่าหนูโสด ผมโสด คุณจะได้สละโสดนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าและรวมถึงตาจ้องตาก็จ้องกันไปจ้องกันมา ครั้งนี้คุณจะได้ปะเท่งปะเท่งปะเท่งเท่งเลยค่ะ ความรักคุณจะดีงามพระราม8พระราม9นะคะ บอกได้เลยว่าหวานจุดย้อยมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์เตือนแค่ข้อเดียวคือ3ไม้เท้า อะไรที่เข้ามาในหู อะไรฟังแล้วรู้สึกว่าไม่เหมาะจอย ไม่ work ไม่รู้สึกว่า โอ๊ยฉันเบื่อฉันหน่อย ตัดทิ้งได้ตัดทิ้งไปเลยจ้ะ เอาหูไปนะ เอาตาไปไล่เพราะแม่เพราะแม่เพราะพ่อจ๋าคุณ Lucky in Game Lucky in Love แบบนี้แล้ว ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ใครจะอิจฉาเราก็ปล่อยเขาไปจ้ารวมถึงนะคะ signature ในการทำบุญนะคะ อย่างที่บอกว่าคนอิจฉาเยอะก็เน้นทำบุญกับหมาแมวจรจัดนิดนึง มันจะได้เบาๆเรื่องความอิจฉาริษยานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Lucky in Game Lucky in Love แล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์บันทึกคลิปแชร์หาเพื่อนด้วยนะ บอกให้เขารู้หน่อยว่าฉัน happy วันนี้พี่หมอก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye very good.